สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา present โครงงานเรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดเคมีชีวภาพ ระหว่างสารแมนโคเซบและสารโพรคลอราซและสารสกัดหยาบจากเปลือกมังคุดในการยับยั้งเชื้อรา Colletotrichum gloeosporioides และ Lasiodiplodia theobromae ครับ ที่เป็นสาเหตุของโรคแอนแทรคโนสและโรคขั้วผลเน่าในมะม่วง มะม่วงเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย แต่ว่าปัจจัยหลักๆที่จะมาลดอัตราการส่งออกและอัตราการผลิตของมะม่วงก็คือ เชื้อรา Colletotrichum gloeosporioides และเชื้อรา Lasiodiplodia theobromae ครับ วิธีการยับยั้งเชื้อราทั้งสองชนิดนี้ เกษตรกรส่วนใหญ่เลือกใช้สารเคมี แต่ว่าทางผู้จัดทำเล็งเห็นว่าสารแทนนินและแซนโทนสามารถยับยั้งเชื้อราได้เหมือนกัน จึงได้มีการทำการสกัดสารแทนนินและแซนโทนจากเปลือกมังคุด และนำไปผสมกับสารเคมีเพื่อลดอัตราการใช้สารเคมีที่เกิดขึ้นครับ วัตถุประสงค์ของเราคือสารสกัดหยาบสามารถยับยั้งเชื้อราได้ และอัตราส่วนที่ดีที่สุดของสารสกัดเคมีชีวภาพที่ใช้ยับยั้งเชื้อราได้เท่าสารเคมีหรือดีกว่า สมมติฐานคือสารสกัดเคมีชีวภาพและสารสกัดหยาบจากเปลือกมังคุด สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา C. gloeosporioides และเชื้อรา L. theobromae ได้เทียบเท่าหรือดีกว่าสารเคมีเพียงอย่างเดียวครับ นิยามศัพท์เชิงปฏิบัติการครับ C. gloeosporioides หรือว่าเชื้อรา Colletotrichum gloeosporioides อยู่ในจีนัส Colletotrichum เป็นสาเหตุของโรคแอนแทรคโนสในมะม่วงครับ และ L. theobromae เชื้อรา Lasiodiplodia theobromae อยู่ในจีนัส Lasiodiplodia เป็นสาเหตุของโรคขั้วผลเน่าในมะม่วง สารสกัดหยาบจากเปลือกมังคุด คือสารแทนนินและสารแซนโทนที่สกัดออกมาจากเปลือกมังคุด เนื่องจากว่าสารแทนนินและสารแซนโทนที่สกัดออกมานั้นไม่ได้บริสุทธิ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์สารที่ใช้ยับยั้งคือสารสกัดหยาบหรือสารแมนโคเซบหรือสารโพคาราสที่ใช้ยับยั้งเพียงอย่างเดียว สารสกัดเคมีชีวภาพ คือสารผสมระหว่างสารแมนโคเซบและสารโพคาราสกับสารสกัดหยาบในอัตราส่วนที่ต่างกัน ประสิทธิภาพในการยับยั้งคือความสามารถในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเส้นใยของเชื้อราครับ
ตัวแปรที่ศึกษานะครับในการทดลองที่ หนึ่ง ตอนที่ หนึ่ง การทดสอบประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อรา C. gloeosporioides และ L. theobromae ด้วยสารยับยั้ง ตัวแปรอิสระคือสารที่ใช้ยับยั้งนะครับคือสารสกัดหยาบสารโปรคลอรัสสารแมนโคเซบตัวแปรตามนะครับความยาวรัศมีโคโลนีของเชื้อราที่ลดลงในจานเพาะเชื้อ และตัวแปรควบคุมนะครับ มังคุดจากแหล่งเดียวกัน สารเคมีที่มีความเข้มข้นเท่ากัน รวมถึงปริมาณ เวลา อุณหภูมิ และความชื้นในการทดสอบ การทดลองที่สองนะครับศึกษาอัตราส่วนระหว่างสารแมนโคเซบและสารโปรคลอรัสกับสารสกัดหยาบที่ดีที่สุดในการยับยั้งเชื้อรา C. gloeosporioides และเชื้อรา L. theobromae นะครับ ตัวแปรอิสระนะครับคืออัตราส่วนต่างๆระหว่างสารแมนโคเซบและสารโปรคลอรัสรวมถึงที่เอามาผสมกับสารสกัดหยาบนะครับ ตัวแปรตามนะครับ อัตราส่วนที่สามารถยับยั้งการเจริญของโคโลนีของเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และตัวแปรควบคุมนะครับ มังคุดจากแหล่งเดียวกัน อุณหภูมิ เวลา และความชื้นในการทดสอบ ความเข้มข้นของสารเคมีทั้งสองที่นำมาผสมกันนะครับ แล้วก็ปริมาณอาหารเพาะเลี้ยงเชื้อครับ วิธีการดำเนินการทดลองนะครับ เราจะใช้วัสดุเป็นเปลือกมังคุดจากแหล่งเดียวกัน อุปกรณ์จะมีจานเพาะเลี้ยงเชื้อ เข็มเขี่ยเชื้อ ขวดลูกชมพู่ บีเกอร์ แท่งแก้วคนสารแว่นขยาย แว่นตานิรภัย และกรวยแยกครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้นะครับ จะประกอบด้วยเครื่องชั่งดิจิตอล ตู้ปลอดเชื้อ ตู้อบลมร้อน เตาให้ความร้อน Rotary Evaporator และไมโครปิเปตครับ สารเคมีที่ใช้จะมีสารแมนโคเซบ สารโปรคลอรัส สารไดคลอโรมีเทน เมทานอล เอทานอล และอาหารเพาะเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ ครับ สิ่งมีชีวิตที่ใช้ในการทดลองนะครับ Colletotrichum gloeosporioides และ Lasiodiplodia theobromae ครับ ขั้นตอนการดำเนินงานของเรานะครับ ประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนใหญ่คือ การเพาะเลี้ยงเชื้อรา การสกัดสารสกัดหยาบจากเปลือกมังคุด และการทดสอบความสามารถในการยับยั้งครับ ขั้นตอนแรกนะครับการเพาะเลี้ยงเชื้อราเราจะเริ่มด้วยการทำอาหารเพาะเลี้ยงเชื้อ พี ดี เอ นะครับหั่นลูกมันฝรั่งเป็นลูกบาศก์ขนาดหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยมันฝรั่งจำนวนสองร้อยกรัมนะครับจากนั้นต้มในน้ำสะอาดและอุณหภูมิต่ำประมาณ ยี่สิบ นาที เราจะกรองเอากากมันฝรั่งออกแล้วต้มน้ำที่กรองต่อจากนั้นเติมน้ำตาลกลูโคส ยี่สิบ กรัม แล้วก็ผสมผงวุ้นกับน้ำเย็นนะครับหลังผงวุ้นละลายหมดให้เทลงไปในน้ำที่ต้มไว้ครับเมื่อคนจนเข้ากันแล้วเราจะพักให้เย็นและเทลงในจานเพาะเชื้อครับ จากนั้นครอบฝาจานเพาะเชื้อนะครับแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นครับ แล้วก็เราทำการเขี่ยเชื้อลงในจานเพาะเชื้อด้วยรูปแบบ cross stick plate นะครับ ต่อไปเป็นการสกัดหยาบจากเปลือกมังคุดนะครับเริ่มด้วยการล้างเปลือกมังคุดให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปอบครับ นำเปลือกมังคุดที่ได้นะครับไปแช่ในสารละลายเมทานอลเป็นเวลาสามวันครับ จากนั้นกรองเอาเปลือกมังคุดออกจากสารละลายแล้วก็นำสารละลายที่ได้นะครับไปผ่านเครื่อง evaporators ผสมไดคลอโรมีเทนและน้ำในอัตราส่วนที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับจากนั้นนำสารสกัดไปละลายในสารละลายแล้วก็นำไปใส่เข้าไปในกรวยแยกครับ นำสารละลายไดคลอโรมีเทนไปผ่าน evaporator ครับ จะได้สารสกัดหยาบและนำมาผสมในเอทานอลเพื่อนำไปทดสอบครับ ต่อไปเป็นการทดสอบความสามารถในการยับยั้งนะครับเราเตรียมเพลทเชื้อราจำนวน สี่สิบสี่ จานนะครับเป็นอาหารเพาะเลี้ยงเชื้อนะครับ แล้วก็เราจะใส่ลงไปตามตารางดังนี้เลยครับ ตามการเพาะเลี้ยงเชื้อราเป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ จากนั้นเราจะวัดความยาวรัศมีโคโลนีของเชื้อรานะครับแล้วก็นำไปคำนวณตามรูปแบบ พี ไอ อาร์ จี นะครับ ด้วยสูตรคำนวณคือเปอร์เซ็นต์การยับยั้งอัตราการเจริญของเชื้อราเท่ากับค่าความยาวรัศมีของโคโลนีเชื้อราในชุดควบคุมลบกับค่าความยาวรัศมีของโคโลนีเชื้อราในชุดทดสอบทั้งหมดหารด้วยค่าความยาวรัศมีของโคโลนีเชื้อราในชุดควบคุมแล้วก็นำไปคูณหนึ่งร้อยออกมาเป็นรูปแบบเปอร์เซ็นต์ครับ
ความสามารถในการยับยั้งเชื้อรา C. gloeosporioides สามโพคารานั้นมีความสามารถในการยับยั้งสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และสารสกัดหยาบมีความสามารถในการยับยั้งอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ความสามารถในการยับยั้งเชื้อรา L. theobromae สามโพคารานั้นมีความสามารถในการยับยั้งสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสารสกัดหยาบมีความสามารถในการยับยั้งอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนระหว่างสารแมนโคเซบและสารสกัดหยาบที่ยับยั้งเชื้อรา C. gloeosporioides ได้ดีที่สุดอยู่ที่ แปดต่อสอง และ เก้าต่อหนึ่ง โดยมีประสิทธิภาพในการยับยั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราส่วนระหว่างสารโพคาราและสารสกัดหยาบ ที่ดีที่สุดอยู่ที่ เก้าต่อหนึ่ง มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อรา แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนระหว่างสารแมนโคเซบและสารสกัดหยาบที่ยับยั้งเชื้อรา L. theobromae ที่ดีที่สุดอยู่ที่ เจ็ดต่อสาม แปดต่อสอง และ เก้าต่อหนึ่ง มีประสิทธิภาพในการยับยั้งสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนระหว่างสารโพคาราและสารสกัดหยาบที่ดีที่สุดอยู่ที่ เจ็ดต่อสาม แปดต่อสอง เก้าต่อหนึ่ง มีประสิทธิภาพในการยับยั้งสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลการทดลองคือสารสกัดหยาบมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อรา C. gloeosporioides น้อยกว่าสารเคมีโพคาราและสารแมนโคเซบ รวมถึงสารสกัดหยาบมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อรา L. theobromae น้อยกว่าสารเคมีโพคาราและสารแมนโคเซบ ผลการทดลองในการยับยั้งเชื้อราของสารสกัดเคมีชีวภาพ อัตราส่วนของสารสกัดเคมีชีวภาพระหว่างแมนโคเซบและสารสกัดหยาบที่ยับยั้ง C. gloeosporioides ได้ดีที่สุดอยู่ที่อัตราส่วน แปดต่อสอง และ เก้าต่อหนึ่ง อัตราส่วนที่ดีที่สุดระหว่างแมนโคเซบและสารสกัดหยาบที่ยับยั้ง L. theobromae ได้ดีที่สุดอยู่ที่ เจ็ดต่อสาม แปดต่อสอง และ เก้าต่อหนึ่ง อัตราส่วนระหว่างโพคาราและสารสกัดหยาบที่ยับยั้ง C. gloeosporioides ได้ดีที่สุดอยู่ที่ เก้าต่อหนึ่ง อัตราส่วนระหว่างโพคาราและสารสกัดหยาบที่ยับยั้ง L. theobromae ได้ดีที่สุดคืออัตราส่วน เจ็ดต่อสาม แปดต่อสอง และ เก้าต่อหนึ่ง ความสามารถในการยับยั้งเชื้อราของสารสกัดเคมีชีวภาพระหว่างสารโพคาราและสารสกัดหยาบ ที่อัตราส่วน เก้าต่อ หนึ่ง มีประสิทธิภาพในการยับยั้ง แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความสามารถเทียบเท่ากับสารโพคาราเพียงอย่างเดียวในการยับยั้ง C. gloeosporioides ทำให้เราสามารถลดอัตราการใช้สารเคมีลงไปได้ถึง หนึ่งใน สิบ ส่วน แต่ว่าได้ผล ประสิทธิภาพในการยับยั้งเท่าเดิม และในการยับยั้ง L. theobromae อัตราส่วนระหว่างสารโพคาราและสารสกัดหยาบ ที่ดีที่สุดอยู่ที่ เจ็ดต่อ สาม แปดต่อ สอง และ เก้าต่อ หนึ่ง มีประสิทธิภาพในการยับยั้ง เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับสารโพคาราเพียงอย่างเดียว ทำให้เราสามารถลดการใช้สารเคมีไปได้ถึง สามใน สิบ ส่วน เพื่อที่จะทำให้มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเทียบเท่ากัน